เข็มไม่เคยคิดเลยนะคะว่ามินิอัลบั้มแรกของแบมแบมจะทำให้เข็มชีวิตลำบากลำบนตั้งแต่ต้นเดือนขนาดนี้ ดูจาก MV แบบเห็นเจ้าหนูแบมน่ารักน่ารักมีแบบเหนียว <laughs> มีสัตว์แมวด้วยน่ารักมาก 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน Khem JS นะคะ ในที่สุดนะคะวันนี้แบมแบมก็ปล่อยมินิอัลบั้มแรกออกมาแล้วค่ะทุกคน เข็มไม่เคยคิดเลยนะคะว่ามินิอัลบั้มแรกของแบมแบมจะทำให้เข็มชีวิตลำบากลำบนตั้งแต่ต้นเดือนขนาดนี้ ไม่ได้คาดฝันเลยว่าตัวเองจะมาอยู่ในจุดที่ลงทรายลงไปเยอะมาก ไม่มีเงินกินข้าวเลย ใครที่คิดจะลงคอทรายนะคะ ให้คิดดีๆเลยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีนะคะ มีอยู่2อย่างนะคะ นั่นก็คือเงินและแต้มบุญนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ช่วยเข็มซื้ออัลบั้มด้วยนะคะ ก็ กว่าจะได้มาก็คือทั้งแต้มเงินแต้มบุญจริงๆทุกคน ก็ครั้งนี้ก็จะได้คุยกับแบมแบมอีกรอบแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราสองคนจะคุยอะไรกัน แล้วก็แบมแบมจะยังจำเข็มได้ไหมเพราะว่าเข็มไปตัดผมสั้นมาด้วย แต่ครั้งที่แล้วคือไปตัดหน้าม้ามาก็ยังจำได้อะครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะจำได้หรือเปล่าก็ไปรอดูกันอีกทีนะคะ เรามา React MV ของแบมแบมกันก่อนดีกว่า คือถ้าพูดถึงเพลงในอัลบั้มของแบมนะคะ จากตัวอย่างแล้วเนี่ย เข็มชอบเพลงแอร์ที่สุด เพลงที่แบบแบมแบบโบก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 แล้วก็มีคนคุมผ้าอยู่ข้างล่าง6คนนะเพลงนั้นเข็มรู้สึกว่ามันถูกจริตเข็มมากเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเพลงโปรโมทของแบมเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่เข็มก็ดูจากตัวอย่างแล้วก็คือน่ารักอะน่ารักกุกกุก โอเคมาพอ ก็มีความสดใสจริงๆ เห็นป่ะสูตรยังเป็นแบบดอกกุหลาบ แล้วก็มีแบบดอกไม้ที่ปาก โอ๊ย โอ๊ยน้องเหี่ยว แบบ ประหนึ่งแบมแบมเป็นของขวัญอะไรอย่างงี้ เฮ้ยทำดีอ่ะ รูปแบบน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้ซีนนี้แอบเท่นะ เอ้ยชุดนี้ทำให้แบมเท่มากเลยอ่ะแบบชุดแบบแดงๆน้ำเงินน้ำเงินอ่ะ อ๋อไม่มีใครสนใจน้อง <laughs> อุ้ยมีแบบสองคนปกติก็วุ่นวายอยู่แล้วนะ โอ้สีผมกับแบบคอนแทคเลนส์คือดีมาก เลือกมาได้โอเคอะ ชุดแต่ละชุดก็โอเค ท่าเต้นน่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารักมากเลย ไม่รู้จะมองใครดีอะคนเยอะมากเลยอะ กูสกูส เพลงคือสดใสมาก แล้วแบบ ท่อนฮุกมันทำให้อยากเต้นอะ เนี่ยแบบจังหวะเพลงมันทำให้รู้สึกว่าแบบฉันอยากจะโยกโยกโยกไปด้วยตลอดเวลา ว้าว สุดยอด จบแล้วใช่ไหมอุ้ยมีแบบมีเครดิตท้าย อ่ะ <laughs> แบบยิ้มอย่างนี้ก็คือ ตาหนูอ่ะ ยังไงก็เป็นลูก <laughs> ชอบอะไรแบบยิ้มอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย <laughs> แบบไม่เห็นฟัน โอ้มีไหว้ขอโทษแบบเหมือนคนไทยคนไทย แอบแบบแอบดูเขินๆนะแบบที่ต้องแบบมานั่งทำอะไรคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรมีกินดอกไม้ด้วยอ่ะ มีความแบบ นอ ต้นหนูแบมคือพยายามดูให้มันเท่แล้วแต่มันเท่ไม่ได้จริงๆแบบคือมันน่ารักไปหมดเลยอะเข็มชอบความเอาความเป็นแบมแบมเข้ามาอยู่ในนั้นอะแบบมีรูปแบมแบมยืนถือรูปแบมแบมเยอะไปหมดแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบชอบที่เอาคำติดปากของแบมไปใส่ในเพลงคำกรึสกรึสอะไรเงี้ยไปอยู่ในเพลงอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเออเนี่ยคือเพลงของแบมแบมถ้าเกิดสมมติว่าไปเดินตามท้องตลาดแล้วก็อยู่ดีได้ยินเพลงนี้อะไรเงี้ยมันทำให้รู้ได้เลยว่าเออเนี่ยคือเพลงของแบมแบมแน่ๆรู้สึกฟังแล้วแบบอยากโยกอยากเต้นด้วยตลอดเวลาแบบจังหวะมันสนุกอ่ะแล้วก็ท่อนฮุกติดหูง่ายคือเดี๋ยว Khem คิดว่าเดี๋ยวฟังไปอีกสักนิดนึงก็คือแบบ น่าจะหลอนหูไปอีกนานเดี๋ยวก็จะดูเนื้อหาของเพลงนี้ด้วยว่าเกี่ยวกับอะไรเพราะเมื่อกี้ก็คือฟังแบบไม่รู้เนื้อหาเลยแบบดูจาก MV แบบเห็นเจ้าหนูแบมน่ารักน่ารักมีแบบเหมียว <laughs> มีสัตว์แมวด้วยน่ารักมากก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็มา react ประมาณนี้ Khem อาจจะ react ไม่เก่งนะทุกคนไม่รู้ว่าต้อง react ยังไงอะแต่ว่าเป็นมินิอัลบั้มแรกของแบมแบมก็เลยอยากจะมาลง reaction เอาไว้เก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตฉันเคยเปย์ผู้ชายแบบหมดเนื้อหมดตัว <laughs> เพื่อจะได้คุยกับเขาแบบแค่เพียง 1-2 นาทีอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครนะคะที่มีคำถามหรืออยากฝากไปบอกอะไรแบมแบมเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะใครมีมุกอะไรที่แบบเป็นมุกตออะไรอย่างเงี้ยก็พิมพ์ไว้ให้ด้วยนะคะคือเข็มอะมีความใฝ่ฝันว่าครั้งนี้ Khem อยากจะไปเตาะแบมแบมมากทุกคนแต่ว่าไม่อยากเล่นมุกซ้ำแบบมุกที่หลายๆคนเคยเล่นกันใครที่มีมุกใหม่ๆก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ช่วย Khem ด้วยนะคะก็หวังว่าจะได้เตาะแบมแบมในครั้งนี้นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย ไปปั่นวิวด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ไปซื้ออัลบั้มกันด้วย